นะคะลูกๆเด็กๆที่น่ารักเช้าวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบก็ขอนำเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทยของคุณครูพี่เจี๊ยบเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบก็จะนำเด็กๆเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง ซึ่งเป็นเรื่องของการสรุปผลการเรียนรู้ประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะหลังจากที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้นะประโยคเพื่อการสื่อสารทบทวนหนึ่งว่าเป็นประโยคที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะมีประโยคบอกเล่านะคะประโยคคำถามประโยคคำสั่งประโยค ปฏิเสธและประโยคขอร้องนะคะเดี๋ยววันนี้จะเป็นการสรุปทบทวนความจำของเด็กๆว่า เราจะ แต่งเป็นประโยคบอกเล่าได้อย่างไรนะคะแล้วก็นำมาซึ่งประโยคที่เราเรียนผ่านมานะลูกนะพร้อมแล้วเราไปดูเฟรมต่อไปกันเลยนะคะ ก่อนอื่นจุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดของ คลิปนี้นะคะหนึ่งสรุปความรู้เรื่องการแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารเห็นไหมคะเราสามารถสรุปความรู้ได้ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะวิเคราะห์เจตนาของประโยคต่างๆได้ถูกต้องเช่นเจตนาในการขอร้อง เจตนาสั่งเจตนา ปฏิเสธนั่นแหละนะคะเราก็ใช้คำให้ถูกต้องในประโยคนะคะ มั่นใจในการนำประโยคต่างๆไปใช้สื่อสารได้ถูกต้องนะคะสื่อสารได้ถูกต้องก็คือใช้ในชีวิตประจำวันนะไม่มีคำไม่สุภาพนะเราต้องใช้คำสุภาพในการสื่อสารด้วยนะคะ สาระสำคัญบอกว่าในชีวิตประจำวันต้องใช้ประโยคเพื่อการสื่อสารตลอดเวลาจึงต้องเลือกใช้ประโยคต่างๆให้เหมาะสมและสื่อความหมายได้ตรงตามต้องการเห็นไหมคะเราใช้ทุกวันประโยคเพื่อการสื่อสารเพียงแต่เราไม่รู้ว่าอ๋อนี่คือประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะหลังจากเรียนภาษาไทยไปแล้วคิดว่าเด็กๆคงเข้าใจคำว่าประโยคเพื่อการสื่อสารแล้วนะคะ เอาละค่ะเรียนรู้ประโยคสนุกกับเรียงคำคุณครูก็นำคำมาให้เด็กๆนะคะได้เรียบเรียงให้เป็นประโยคบอกแล้วว่าประโยคก็คือการนำคำมาเรียบเรียงให้ได้ใจความรู้ว่าใครทำอะไรอย่างไรนะเอาละข้อที่หนึ่งคุณครูก็เขียนว่าหนังสืออ่านการ์ตูนน้องเราก็เรียงใหม่เป็นอะไรคะเด็กๆบอกเลยค่ะลูก
น้องอ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ
อ่าเรามาดูนะน้องอ่านหนังสือการ์ตูนเห็นไหมลูกจะเป็นประโยคได้ก็คือนำคำมาเรียบเรียงให้ถูกต้องนะว่าใครทำอะไรเห็นไหมลูกอ่ะประโยคที่สอง
คุณลุงของฉันนอนกรนเสียงดัง
ของฉันเสียงดังคุณลุงนอนกรนเป็นอะไรคะลูก
คุณลุงของฉันนอนกรนเสียงดัง
อ่าเก่งมากคุณลุงของฉันนอนกรนเสียงดังเห็นไหมลูกเป็นประโยคแล้วล่ะเอาเรามาเรียนกันต่อนะ อ่านักเรียนกิจกรรมวันลอยกระทงทำ เป็นอะไรคะลูก
นักเรียนทำกิจกรรมวัน
ทำ วันลอยกระทงครับ
อ่านักเรียนทำกิจกรรมเห็นไหมลูกนักเรียนทำกิจกรรมวันลอยกระทงนะต่อไปคนไข้รักษาท่านนี้คุณหมอเรียงใหม่เป็นอะไรคะลูก
คุณหมอท่านนี้รักษาคนไข้
ใช่
รักษาคนไข้ครับ
อ่าเห็นไหมลูกเราจะต้องขึ้นด้วยประธานเสมอคุณหมอท่านนี้รักษาคนไข้นะคะคนไข้จะรักษาคุณหมอไม่ได้นะลูกนะ ต่อไป ช่วยกันเด็กๆห้องเรียนทำความสะอาด
เด็กๆช่วยกันทำความสะอาด
เด็กช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน
ค่ะ
อ่าเก่งมากลูกเด็กๆช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนอ่ะภาคกลางคนเป็นเขา
ครับ
เขาเป็นคนภาคกลางครับ
ภาคกลางค่ะ
โอเค
ว่า
เก่งมากเลยนะคะเอาต่อไปลูกต่อไป ต่อไปนะคะประโยชน์มีต่อร่างกายนม
นมมีประโยชน์ต่อร่างกายครับ
มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
อ่าเห็นไหมลูก นมมีประโยชน์ต่อร่างกายเราสามารถเรียบเรียงได้เห็นไหมลูกออกกำลังกายคุณลุงตอนเช้าวิ่งทุกวัน
คุณลุงออกกำลังกาย
ลุงวิ่ง
คุณลุงวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน
กาย วัน
อ่า
ค่ะ
คุณลุงวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันเห็นไหมคะต่อไปประโยคต่อไปนะลูกนะทุกวันตกหนักฝน
ฝนตกหนักทุกวันค่ะ
ตกหนักทุกวัน
อ่าฝนตกหนักทุกวันโอเค ออกหากินค้างคาวกลางคืนเวลา
ค้างคาวออกหากินเวลาประ
ข้าวออกหากินเวลากลางคืนค่ะ
อ่าค้างคาวออกหากินเวลากลางคืนนะคะต่อไปลูก สัตว์ วาดภาพเพื่อนได้ของฉันสวยงามโอ้ยาวมากเลยค่ะเป็นอะไรคะลูก
เพื่อ
เพื่อน
เพื่อน
ฉันเพื่อนของฉันว่า
ฉันวาดรูป
ได้
ได้สวย
อ่า ลองมาดูนะลูกนะ
งามค่ะ
อ่าคุณครูเฉลยเพื่อนของฉัน
เพื่อนของฉันก็
วาดภาพสัตว์ได้สวยงามใครถูกบ้างคะประโยคนี้ใครถูกบ้างคะ
ชอบ
พวก
อ่าโอเคเก่งมากต่อไปลูกมาดูนะไปบินนกมาตัวนั้น
นก นกตัวนั้นบินไปมา
โอ๊ต
อ่านกตัวนั้นบินไปมานะคะเอาล่ะต่อไปลูก อย่างตั้งใจประดิษฐ์คนนั้นสิ่งของที่
ที่
อะไรเอ่ย
คนนั้น
ที่คนประดิษฐ์
ตั้ง สิ่ง
สิ่งของ
อ่า
ขึ้นไปครับ
ครับ
ใจประดิษฐ์ของ
พี่คนนั้นเห็นไหมลูกพี่แล้วก็คนนั้นประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจเก่งมากยาวหน่อยก็ต้องคิดนะลูกนะของฉันทำคุณยายมากกับข้าวอร่อย
คุณยายท
คุณยายของฉันทำกับข้าวอร่อยมาก
ของ คุณยายของฉันทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ
อ่าเรามาดูนะเรามาดูนะลูกนะคุณยายของฉันทำกับข้าวอร่อยมากใครถูกบ้างคะใครถูกบ้างคะ
กับข้าวอร่อยมาก ถูกค่ะ
โอเค ต่อไปนะลูกนะ เดินทุกเช้าคุณปู่กับคุณย่าเล่น
คุณปู่กับคุณย่า
คุณปู่ กับคุณย่าเดินเล่นทุกเช้า
เดินเล่นกันทุก
อ่าคุณปู่กับคุณย่าเดินเล่นทุกวันเอาทุกเช้านะคะทุกทุกเช้า ไม่เป็นไรนะลูกนะ โอเค ต่อไป น้ำใจอำนาจมีคนเป็น
อำนาจ
อำนาจ
คนมีน้ำใจครับ
น้ำใจ
อ่า เราก็ต้องขึ้นต้นด้วยว่าอำนาจ เป็นคนมีน้ำใจ
ใจ
นะคะโอเค ต่อไปนะลูกนะ วัดทำบุญคุณยายของฉันไป
คุณยายของฉันไป
คุณยายของฉันไป
ไปวัดทำบุญ
ทำบุญ
อ่า เด็กๆดูนะ เด็กๆตอบถูกไหม คุณยายของฉันไปทำบุญที่วัดใช่ไหมลูก ต้องขึ้นด้วยคุณยายตามด้วยบทขยายประธานของฉันเป็นกริยาไปทำบุญที่วัดนะลูกนะ ไฟฟ้าบ้านดับหลังใหญ่
บ้านหลังใหญ่ไฟฟ้าดับ
ไฟดาวดับค่ะ
โอเค บ้านหลังใหญ่ไฟฟ้าดับเห็นไหมลูกง่ายไม่ยากเลย นี่ไหมอ่ะ มากลมพายุแรงพัด
มาก เอ้ย ลมพายุพัดแรงมาก
พายุ แรงมาก
อ่า
ค่ะ
ลมพายุพัดแรงมากนะคะ ต่อไปลูก น้องสีดำไล่กัดสุนัขวิ่ง เป็นอะไรคะลูก
สุนัข ไล่กัดน้องวิ่ง
มากัด
อ่า ดูนะ สุนัขสีดำเห็นไหมลูกสุนัขสีดำวิ่งไล่กัดน้อง น้องเป็นกรรมนะ ต่อไปมีอีกไหม อ่า หมดแล้ว ทีนี้เด็กๆดูนะลูกนะ สรุปประโยคต่อไปนี้ น้องอ่านหนังสือ คุณลุงของฉันนอนกรนเสียงดัง นักเรียนทำกิจกรรมวันลอยกระทง คุณหมอท่านนี้รักษาคนไข้ เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน เขาเป็นคนภาคกลาง นมมีประโยชน์ต่อร่างกาย คุณลุงวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน ฝนตกหนักทุกวัน ค้างคาวออกหากินในเวลากลางคืน เพื่อนของฉันวาดภาพสัตว์ได้สวยงาม นกตัวนั้นบินไปมา พี่คนนั้นประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจ คุณยายของฉันทำกับข้าวอร่อยมาก คุณปู่กับคุณย่าเดินเล่นทุกเช้า อำนาจเป็นคนมีน้ำใจ คุณยายของฉันไปทำบุญที่วัดบ้านหลังใหญ่ไฟฟ้าดับ ลมพายุพัดแรง สุนัขสีดำวิ่งไล่กัดน้อง ประโยคที่คุณครูให้เรียบเรียงเมื่อกี้นะ ประโยคเหล่านี้คือประโยคบอกเล่านะลูกนะ เอาล่ะคุณครูจะทบทวนประโยคบอกเล่าแล้วเรามาเปลี่ยนเป็นประโยคทุกประโยคที่เราเรียนไปที่ผ่านมานะ อ่าเด็กๆดูตัวอย่างก่อนนะตัวอย่าง แต่งประโยคตามเจตนาต่างๆจากประโยคบอกเล่าคำว่าเจตนาคือตามความต้องการของเรานะเจตนาเนี่ยเราต้องการอย่างไรน้องอ่านหนังสือนี่คือตัวอย่างประโยคคำสั่งคุณครูก็นำประโยคบอกเล่ามาเปลี่ยนว่าจงอ่านหนังสือเด็กๆดูประโยคคำสั่งเราจะไม่ใส่ประธานเห็นไหมลูก จำได้ไหมคะเราไม่ใส่ประธานจงอ่านหนังสือนะคะนี่คือสั่งให้อ่านหนังสือนะทีนี้เปลี่ยนเป็นประโยคคำถามใครอ่านหนังสือนะคะอ่าเห็นไหมลูกตัดออกไปใครอ่านหนังสือต่อไปประโยคปฏิเสธน้องไม่อ่านหนังสือปฏิเสธเราใส่เหมือนเดิมเลยปฏิเสธเราใส่เหมือนเดิมเพียงแต่เราเพิ่มคำว่าไม่ไม่ลงไปหน้าคำกริยา นะคะเราจะไม่ตัดคำนามนะเราไม่ตัดเราไม่ตัดประธานนะต่อไปขอร้องโปรดอ่านหนังสือเห็นไหมลูกขอร้องเรียนเมื่อวานโปรดเราตัดประธานออกไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องจำในสิ่งที่เราเรียนมาว่าลักษณะการแต่งประโยคแต่ละประโยคไม่เหมือนกันนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันแต่งนะลูกนะนี่คือตัวอย่าง เอาล่ะประโยคต่อไป คุณลุงของฉันนอนกรนเสียงดังอ่า คุณลุงของฉันนอนกรนเสียงดังประโยคคำสั่งเราจะแต่งอย่างไรดีจ้าเด็กๆคำสั่งมีคำว่าอะไรบ้างแล้ว ห้าม อย่า เดี๋ยวนี้สิเป็นยังไงล่ะลูกเห็นไหมลูกเรียนแล้วลืมแล้วอ่ะแต่งเป็นประโยคคำสั่งว่าห้ามนอนกรนเสียงดัง อย่านอนกรนเสียงดังเห็นไหมคะประโยคคำสั่งประโยคขอร้องเราจะไม่ใส่ประธานเห็นไหมเด็กๆลืมแล้วเห็นไหมเรียนหน้าลืมหลังเรียนหลังก็ลืมหน้าเห็นไหมคะอ่า ประโยคคำสั่งมีคำว่าห้ามอย่า นะคะ ต่อไปประโยคคำถามอ่ะถามอย่างไรดี
ใครนอน
ใครนอนเสียงดัง
อ่าดูนะคะ
ใครนอนกรนเสียงดังค่ะ
ใครนอนกลนเสียงดังโอเคไม่รู้ประโยคคำถามถูกต้องที่คือตอบนะประโยคปฏิเสธ แต่งอย่างไรคะ ปฏิเสธเราไม่เราไม่ตัดคำนามนะปฏิเสธ ไหนลองบอกหน่อย อ่าปฏิเสธและปฏิเสธยังไงเอ่ย
ฉันไม่ไปโรงเรียน
ไม่นอนกรนเสียงดัง
อ่า
ไม่นอนกรนเสียงดังค่ะ
เรามาดูเฉลยนะคุณครูเฉลยคุณลุงของฉันเห็นไหม
ค่ะ
ปฏิเสธเราไม่เปลี่ยนคำนามเลยไม่เปลี่ยนประธานเลยเห็นไหมลูกไม่ตัดออก
ไม่
คุณลุงของฉันไม่นอนกรนเสียงดังใส่คำว่าไม่เห็นไหมลูกใส่คำว่าไม่หน้าคำกริยาเห็นไหมคะคุณครูสอนประจำเลยเด็กๆต้องจำด้วยนะคะประโยคขอร้อง
อย่ากรนเสียงดังค่ะ
ขอร้องอะไรคะลูก โปรดนอนกรนเสียงดังขอร้องให้นอนกรนเสียงดังนะลูกนะเอาล่ะอันนี้ก็เป็นประโยคที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันเห็นไหมลูกประโยคบอกเล่าไม่ใส่เพราะอะไรคะเพราะว่านี่เป็นประโยคบอกเล่าอยู่แล้วเอามาดูประโยคต่อไปนะ อ่านักเรียนทำกิจกรรมวันลอยกระทงอ้าวสั่งสั่งยังไงดีสั่งสั่ง
จง ทำกิจ
สั่งค่ะลูกสั่งให้ทำค่ะ
กรรม วันลอยกระทง
ลืมหมดแล้วคำสั่งมีคำว่าอะไรบ้าง อ่าลืมหมดแล้วลืมหมดแล้วจงทำกิจกรรมวันลอยกระทงเห็นไหมลูกคำสั่งมีคำว่าจงห้ามอย่าเดี๋ยวนี้สิแต่แล้วแต่ว่าเราจะสั่งให้ทำหรือสั่งไม่ให้ทำเนาะอ่ะประโยคคำถาม
ทำกิจกรรมใน
ใครทำกิจกรรมวันลอยกระทงครับ
อ่าได้หมดเลยลูกจะถามว่าใครทำกิจกรรมวันลอยกระทงแต่คุณครูพิมพ์ว่านักเรียนทำกิจกรรมอะไรก็ได้อีกครูตอบก็ถูกนะประโยคปฏิเสธลูกประโยคปฏิเสธค่ะ
นักเรียนไม่ทำกิจกรรม
เติมคำว่าไม่เติมยังไงคะ
ลอย นักเรียนไม่ทำกิจกรรมในวันลอยกระทงค่ะ
อ่าเก่งมากเลยใครตอบคะเมื่อกี้นักเรียนไม่ทำกิจกรรมวันลอยกระทงเห็นไหมคะ
รัชดาภรณ์ค่ะ
ปฏิเสธเติมคำว่าไม่นะต่อไปประโยคขอร้องลูก
โปรดทำกิจกรรมในวันลอยกระทงค่ะ
อ่า กรุณาทำกิจกรรมวันลอยกระทงหรือช่วยทำกิจกรรมวันลอยกระทงด้วยหรือว่าโปรดทำกิจกรรมวันลอยกระทงนะเห็นไหมคะเด็กๆต้องแต่งให้ได้ทุกประโยคเลยนะไม่ใช่แต่งได้ประโยคเดียว เราต้องประยุกต์ให้ได้หลายประโยคอ่ะดูคุณหมอท่านนี้รักษาคนไข้อ่ะประโยคคำสั่งคือ จงรักษาคนไข้เดี๋ยวนี้นะคะคำสั่งนะไม่ใช่นะคะต่อไปประโยคคำถาม
คุณหมอท่านนี้
คำถามลูก
คุณหมอ รักษาใคร
อ่าคำถามนะแล้วแต่คุณหมอท่านนี้ อ่าไม่ลูกคุณหมอท่านนี้รักษาใคร ใครรักษาคนไข้เห็นไหมคะอ่าต่อไปปฏิเสธ
คุณหมอท่านนี้ไม่รักษาคนไข้ค่ะ
อ่า คุณหมอท่านนี้ไม่รักษาคนไข้นะคะอ่ะประโยคขอร้อง
ช่วย
โปรด
อ่า
โปรดรักษาคนไข้
มีโปรดมีกรุณามีช่วยอ่ะโปรดรักษาคนไข้
ไข้
ช่วยรักษาคนไข้หน่อยนะเห็นไหมลูกต่อไป เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนอ่ะประโยคคำสั่งคือ
จงช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ
อ่าเก่งมากจงช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนอ่ะประโยคคำถาม
ใคร
ใครทำความสะอาดห้องเรียน
อ่า ใครช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน เด็กๆช่วยกันทำอะไรนะคะอ่ะประโยคปฏิเสธลูกปฏิเสธ
เด็กเด็กไม่
เด็กเด็กไม่ช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ
อ่า เด็กๆไม่ช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนนะ ประโยคขอร้องอะไร
โปรดช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ
อ่า กรุณาช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน หรือโปรดช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนนะ เอาล่ะต่อไป เขาเป็นคนภาคกลาง ประโยคคำถาม
ใครเป็นคนภาคกลางค่ะ
อ่า ใครเป็นคนภาคกลาง เขาเป็นคนภาคใต้ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ ต่อไปปฏิเสธ
เขาไม่เป็นคน
เขาไม่เป็นภาคกลางค่ะ
ตรงนี้นะตรงนี้นะเขาเป็นคนภาคกลางใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนาะ
เขาไม่
แค่เดี๋ยวปฏิเสธคือเขาไม่เป็นคนภาคกลางนะลูกไม่ได้
เขาไม่เป็นคนภาคกลาง ภาคกลาง
เติมคำว่าได้ลงไปก็ได้นะ ต่อไป ประโยคคำสั่ง คุณลุงวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน สั่งอะไรลูก
จงวิ่งออกกำลังกาย
ออกกำลังกายทุก
อ่า
ตอนเช้าค่ะ
จงวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน คำถามคือ
ใครวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน
อ่า ใครวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน ต่อไปปฏิเสธคือ
คุณลุงไม่ได้วิ่ง
ไม่วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน
อ่าเห็นไหมลูก คุณลุงไม่วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน ขอร้องคือ
ช่วย
โปรดวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันค่ะ
วิ่ง ตอนเช้าทุกวัน
อ่า ช่วยหรือว่าโปรดหรือว่ากรุณา เห็นไหมลูกโปรดวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันได้หมดเลยนะคะ เห็นไหม เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปฝนตกหนักทุกวัน คำถามคือ
ฝนตกใช่ไหม
<laughs> ฝนตกหนักทุกวันใช่ไหม
อะไร
เออ โอเค ปฏิเสธคืออะไรลูก
ฝนไม่ตกหนักทุกวันค่ะ
อ่า ฝนไม่ได้ตกหนักทุกวันนะคะ ต่อไปค้างคาวออกหากินในเวลากลางคืน ประโยคคำถามคือ
อะไรออก หากินในเวลากลางคืน
อ่า ได้ ได้ ได้ทั้งสองเลยนะลูกนะ อะไรออกหากินในเวลากลางคืน
ค้างคาวไม่ออกหา
ค้างคาวออกหากินในเวลาใดนะคะ
ค้างคาวไม่
อ่ะ ปฏิเสธ ปฏิเสธ
ค้างคาว
ช้างไม่ออก
ค้างคาวไม่ออกหากินในเวลา
คืน
อ่า
กลางคืนค่ะ
ค้างคาวไม่ออกหากินในเวลากลางคืน เห็นไหมคะ เราปฏิเสธนะ ต่อไป เพื่อนของฉันวาดภาพสัตว์ได้สวยงาม คำสั่งคือ
จงวาดภาพสัตว์
จงวาดภาพ
อ่า ลองดูนะ
จงวาดภาพสัตว์ให้สวย
จงวาดภาพสัตว์นะ คุณครูไม่ได้ใส่ได้สวยงามไปนะ ถัดไปนะ ต่อไปประโยคคำถามคือ
ใคร วาดภาพสัตว์ใครวาดภาพสัตว์
ใครวาดวาด
ใครวาดภาพ
ใครวาดภาพสัตว์ได้สวยงามตรงนี้ใส่ไปได้เลยนะ
ภาพสัตว์สวยงาม
ได้สวยงามนะ ใครวาดภาพสัตว์ได้สวยงาม ปฏิเสธคือ ปฏิเสธใส่คำนามไปด้วย
วาดภาพสัตว์
เพื่อนไม่วาดภาพ
ปฏิเสธ เพื่อนของฉัน
สัตว์ ไม่วาดภาพ
<laughs> เพื่อนของเพื่อนของฉันไม่ได้วาดภาพสัตว์ประโยคนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะเพื่อนของฉันไม่ได้วาดภาพสัตว์นะคะไปแก้นะเดี๋ยวประโยคนี้คือเพื่อนของฉันไม่ได้วาดภาพสัตว์นะต่อไปประโยคขอร้องคือ โปรดวาดภาพสัตว์หรือกรุณาวาดภาพสัตว์นะลูกนะอ่าเราสามารถตัดไปได้นะเดี๋ยวตรงนี้ครูค่อยแก้เนาะแป๊บหนึ่ง ครูก็ตาลายลูกนกตัวนั้นบินไปมาประโยคคำถามคือ
อะไรบินไปมา
อ่า อะไรบินไปมา นกตัวนั้นบินไปมาใช่ไหมอ่ะปฏิเสธอย่างไรดี
นกตัวนั้น
นกตัวนั้นไม่ได้บิน
บิน
ไปมาค่ะ
นกตัวนั้นไม่ได้บินไปมาไม่ลูกโอเคเลยต่อไป พี่คนนั้นประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจคำสั่งคือ
ใครประดิษฐ์สิ่งของ
ประดิษฐ์สิ่งของอย่าง
คำสั่งลูกคำสั่ง
ปาก
คำสั่ง
ใครประดิษฐ์สิ่งของ
จงประดิษฐ์สิ่งของ
ไป
ประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจ
อย่างตั้งใจ อ่ะคำถาม
ใครประดิษฐ์สิ่งของของอย่างตั้งใจ
ใครประดิษฐ์สิ่งของ อ่าใครประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจนะหรือพี่คนนั้นนะเนี่ยพี่คนนั้นนะทำอะไรเห็นไหมลูกได้ทั้งสองเลยเนาะอ่ะปฏิเสธว่า ปฏิเสธ
คนนั้นไม่ได้ประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจค่ะ
อ่าพี่คนนั้นไม่ประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจเห็นไหมปฏิเสธเลยว่าพี่คนนั้นไม่ประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจขอร้องว่า
โปรดประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจค่ะ
อ่าโปรดก็ได้ลูกกรุณาก็ได้นะกรุณาประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจหรือโปรดประดิษฐ์สิ่งของอย่างตั้งใจก็ได้นะคะต่อไป คุณยายของฉันทำกับข้าวอร่อยมากคำถามคือ
ใครทำกับ
ใครทำกับข้าวอร่อยมาก
ใครทำกับข้าว อร่อยมาก
คุณยายของฉันทำกับข้าวอร่อยมากใช่ไหม นะคะเห็นไหมลูกเราถามว่าใครทำกับข้าวอร่อยมากคุณยายของฉันทำกับข้าวอร่อยมากใช่ไหมอ้าวปฏิเสธอย่างไรดี
คุณยายของคุณยายของฉันไม่ทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ
อ่า ได้ทั้งสองเลยลูกคุณยายของฉันทำกับข้าวไม่อร่อยมากหรือคุณยายของฉันไม่ทำกับข้าวอร่อยมากก็ได้นะลูกนะต่อไป อำนาจเป็นคนมีน้ำใจ สั่งอย่างไรดี
อำนาจเป็น
สั่งอย่างไรดีคะ ตัดอำนาจออกไปก็สั่งอะไรคะ สั่งอะไรคะลูกเนี่ยเราก็ตัดอำนาจออกไปเราใส่คำสั่งว่า
คน จงเป็นคนมีน้ำใจค่ะ
จงเป็นคนมีน้ำใจเห็นไหมลูกเราก็ตัดประธานออกไปประโยคคำสั่งแล้วใส่คำว่าจงประโยคคำถาม
เป็นคนมีน้ำใจ
ใครเป็นคนมีน้ำใจครับ
ใคร เป็นคนมีน้ำใจค่ะ
ใครเป็นคนมีน้ำใจ
อำนาจ
อำนาจเป็นคนอย่างไรเห็นไหมลูกได้ทั้งสองเลยปฏิเสธว่า
อำนาจไม่เป็นคนมีน้ำใจค่ะ
อำนาจไม่เป็นคนมีน้ำใจอ่ะขอร้องว่าอย่างไรดี
โปรดเป็นคนดี
โปรด เป็นคนมีน้ำใจค่ะ
อ่าโปรดเป็นคนมีน้ำใจหน่อยนะหรือว่ากรุณาเป็นคนมีน้ำใจหรือว่าช่วยเป็นคนมีน้ำใจก็ได้นะแต่คุณครูใช้คำว่าโปรดนะต่อไป คุณยายของฉันไปทำบุญที่วัดคำสั่งว่า จงไปทำบุญที่วัดนะลูกนะอ่าต่อไปประโยคคำถาม
ใครไป
ใครไปทำบุญที่
ที่วัด
ใครไปทำบุญที่วัดคุณยายของฉันไปทำบุญที่ไหนเห็นไหมลูกถามสถานที่ว่าไปทำบุญที่ไหน
วัดทุกวันเอ้ยบุญที่วัด
นะคะอ่ะปฏิเสธว่า
คุณยายของฉันไม่ไปทำบุญที่วัดค่ะ
อ่าคุณยาย ไม่ไปทำบุญที่วัดนะคะ นะคะต่อไปประโยคขอร้อง
โปรด ไปทำบุญที่วัดค่ะ
โปรดหรือว่ากรุณาไปทำบุญที่วัดได้หมดเลยนะคะต่อไปลูกอีกไหม อ่าบ้านหลังใหญ่ไฟฟ้าดับ คำถามว่า คำถามได้ไหมคะ
อะไรไฟฟ้า
อ่าลองดูนะ ทำไมบ้านหลังใหญ่ไฟฟ้าดับอ่าเห็นไหมถามว่าทำไมบ้านหลังใหญ่ไฟฟ้าดับไฟฟ้าดับบ้านหลังใหญ่ใช่ไหม เห็นไหมลูกได้ทั้งสองเลยนะ
บ้านหลัง
ปฏิเสธว่า
บ้านหลังใหญ่
บ้านหลังใหญ่
ไฟฟ้าไม่ดับ
ไฟฟ้าไม่ดับอ่านะคะบ้านหลังใหญ่ไฟฟ้าไม่ดับเนาะเอาลมพายุพัดแรงคำถามว่า
พายุพัดแรงที่ไหน
ลมพายุพัดแรงมากไหมลมพายุพัดอย่างไรหรือว่าทำไมลมพายุพัดแรงก็ได้นะลูกนะอ่ะปฏิเสธว่า
ประโยคปฏิเสธ พายุไม่พัด
อ่าลมพายุไม่พัดแรงมากนะอ่าต่อไป
แรงค่ะ ไม่พัด
สุนัขสีดำวิ่งไล่กัดน้องอ่ะประโยคคำถามคือ
สุนัขสีดำวิ่งไล่กัดใครค่ะ
อ่า เห็นไหมลูกอะไรวิ่งไล่กัดน้องสุนัขสีดำวิ่งไล่กัดใครถูกนะคะที่ตอบมาเมื่อกี้อ่ะปฏิเสธว่า
สุนัขสีดำไม่วิ่งไล่กัดน้องค่ะ
สุนัขสีดำไม่วิ่งไล่กัดน้องนะคะประโยคคำสั่งได้ไหมคะ สั่งห้ามอย่า
นัก โจ
จงอ่าอย่าวิ่งไล่กัดน้องเห็นไหมลูกอย่าวิ่งไล่กัดน้องนะต่อไป
ง วิ่งกัดน้อง
เอาล่ะจบแล้วในเรื่องที่คุณครูให้ทบทวนนะทีนี้เด็กๆดูนะลูกนะ ให้นักเรียนบอกประโยคต่อไปนี้ว่าเป็นประโยคชนิดใดสิบคะแนน ประโยคคำถามประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคขอร้องและประโยคคำสั่งสิบข้อสิบคะแนน เรียนแล้วต้องสรุปได้นี่เป็นการทดสอบนะลูกนะ เอาล่ะอย่างเช่นข้อหนึ่งฉันชอบไปเที่ยวทะเล ประโยคคำถาม เป็นยังไงลูก ประโยคคำถามหรือประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธคะประโยคนี้
ประโยคบอกเล่าครับ บอกเล่า
แล้วเด็กๆก็เขียนว่าประโยคบอกเล่า กรุณาเข้าแถวซื้อตั๋วค่ะ ประโยคอะไรคะลูก
คำสั่งค่ะ
ประโยคคำสั่ง
ประโยคอะไรคะกรุณา ประโยคอะไรคะ
คำสั่ง
อยู่ขอร้องค่ะ
เห็นไหมเด็กๆบอกประโยคคำสั่งได้ไหมคะ เด็กๆตอบมาก็ศูนย์ไปเลยค่ะ เพราะมีคำว่ากรุณานะลูกนะ เห็นไหมลูก คุณครูให้เด็กๆเรียนแล้วก็ประมวลสิ่งที่เราเรียนมานี่เป็นการสรุปแล้วว่าเราสามารถบอกได้ทุกประโยคเลยว่าเป็นประโยคชนิดอะไรนะ เอาล่ะเด็กๆถ่ายไว้แล้วยังจ๊ะ
ถ่ายไว้แล้ว
ตอนนี้งานเมื่อวานคือใบงาน
ไปแล้วค่ะ
งานวันนี้คือทดสอบนะเนี่ยเป็นการทดสอบเก็บคะแนนนะ แต่ครูบอกว่าเป็นการบ้าน สิบข้อสิบคะแนนเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด ทำในสมุดนะคะ ลูกทำในสมุดภาษาไทยนะ เขียนโจทย์ไปด้วยนะคะ เขียนโจทย์ไปด้วยครูจะได้รู้ว่าอ๋อ นี่เป็นประโยคนี้สิบข้อ ถ้าลูกเขียนครึ่งบรรทัดครูก็ให้ทำใหม่ ลูกก็คิดเอาเองว่าลูกจะเขียนรอบเดียวหรือสองรอบ ใครเข้าใจแล้ว โอเคเลยลูก เข้าใจไหมคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วนะ คุณครูจะ พบเด็กๆแล้วนะ ถ่ายไว้แล้วยังจ้าหน้านี้
ถ่ายไว้แล้วค่ะ
ถ่ายไว้แล้ว
นะ โอเคลูก